สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมวันนี้นะครับผมเอาเน็ต 20 เมกะบิตมาฝากกันนะครับผมเน็ต 20 เมกะบิตนะ ปกตินะครับโปรนี้นะครับมันจะเป็นโปร 10 เมกะบิตนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เขาอัปเกรดเป็นเน็ต 20 เมกะบิตนะครับผมก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 แบบนะครับผมแบบแรกเนี่ยก็จะสามารถใช้งานกันได้ 3 วันนะครับผม 3 วันนะและแบบที่2เนี่ยก็จะสามารถใช้งานกันได้ 7 วันนะครับผมตัวนี้จะไม่มีแบบ 30 วันนะครับผมก็เป็นเน็ตสำหรับคนที่ต้องการความแรงนะครับแล้วก็ไม่อั้นด้วยนะครับและก็ไม่จำกัดปริมาณการใช้งานนะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นอะไรยาวนานไปถึง 30 วันนะครับก็แค่ 3 วัน 7 วันก็เพียงพอแล้วนะครับผมก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 แบบนะครับผม เรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับผมตัวแรกนะครับเน็ต 20 เมกะบิตนะไม่อั้นนะครับผมไม่ลดความเร็วไม่จำกัดปริมาณการใช้งานนะครับจะมีราคาอยู่ที่150 บาทนะครับถ้าใครชอบนะครับเล่นไม่มากมายนะครับขอแค่ 3 วันก็พอแล้วนะครับแต่ว่าขอให้มันไม่อั้นนะแรงๆหน่อยนะครับผมก็กดตามนี้กันเลยนะครับกดดอกจัน900ดอกจัน8118สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปร 20 เมกะบิตนะครับ จาก 10 เมกะบิตนะครับเขาก็จะอัพมาให้เป็น 20 เมกะบิตกันเลยทีเดียวนะ เรามาดูตัวที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับตัวที่ 2 ก็จะเป็นเน็ต 20 เมกะบิตเหมือนกันนะครับไม่อั้นไม่ลดความเร็วไม่จำกัดปริมาณการใช้งานนะครับผม สามารถใช้งานกันได้ 7 วันนะ ตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ 330 บาทนะครับถ้าใครชอบนะมันแรงดีนะครับผมแล้วก็ไม่อั้นด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ใช้งานอะไรยาวนานขนาดนั้นนะครับขอแค่ 7 วันแรงๆก็พอนะครับผมก็ถ้าใครชอบนะก็กดตามนี้กันเลยนะครับกดดอกจัน900ดอกจัน8119สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปร 20 เมกะบิตนะไม่อั้นไม่จำกัดนะครับไม่ลดความเร็วนะครับใช้งานได้ 7 วันนะราคา 330 บาทนะครับผม2ตัวนี้นะครับยังไม่รวมภาษีนะก็จะมีค่าภาษีนิดหน่อยนะครับก็เติมเงินให้มันเลยๆขึ้นไปหน่อยนะครับผมสำหรับคนที่ใช้งานหนักๆนะครับผมโอ้ยดูหนังออนไลน์ทั้งวี่ทั้งวันนะครับเปิดนั่นเปิดนี่นะครับดาวน์โหลดบิตนะหรือว่าเอามาแชร์เข้าโน้ตบุ๊กนะครับเอามาแชร์ให้เครื่องอื่นใช้งานกันนะครับผมโปรตัวนี้ก็โอเคอยู่นะครับ20 เมกะบิตนะก็โอเคเลยนะครับแต่ว่ามันก็มีราคาที่ สูงหน่อยนะครับผม150 กับ 330 บาทนะครับผม2ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตไม่อั้นนะครับผมและก็สามารถที่จะสมัครกันได้วันนี้นะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจาก True นะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันสมัครไม่ได้นะครับหรือว่า จาก 20 เมกะบิตนะครับมันลดลงมาเหลือแค่ 10 เมกะบิตนะครับก็แปลว่าโปรนี้เขาได้ยกเลิกไปแล้วนะครับผม แต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถที่จะสมัครกันได้อยู่นะครับผมถ้าใครชอบก็ลองจัดกันไปนะจ๊ะ